คุณผู้ชมครับผมมีอะไรจะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังครับไอ้บ้านหลังเนี้ยครับชั้น2ครับมันมีเด็กคนหนึ่งครับมันเป็นโรคฮิคิโคโมริครับ
มีสมาธิเถอะจ้า
มันอะเป็นอะไรไม่รู้ชอบมีผีตามข้างหลังมันครับ เลยผีตัวนี้นะครับหัวโตๆครับหน้าใหญ่ๆครับ คนบ้าเลยน่ากลัวมากเลยนะครับมันเนี่ยจะกระพริบตาได้เปลี่ยนสีตา โอ้โห ผมพูดแล้วผมก็กลัว เฮ้ย มันจะกินแปลกๆครับ พี่บอกนะ
โอ้ย แย่จัง